ไม่แหม่ม ไม่แหม่มลูกมันเดี๋ยวมันทิ่มปากไม่ได้จ้ะ ไหนเดินดีๆ เดินดีๆเดินดีๆ ไปไหนอีกอ่ะไปไหนอีกอ่ะ ไปไหนจ๊ะระวังมันทิ่มปากไม่ได้จ้ะขอแม่ขอแม่ไม่ได้นะ ถ้าเล่นถ้าใส่ปากไม่ได้ไม่ได้จ้ะ จ้ะต้นไม้ใช่ต้นไม้ ต้นไม้ใช่อันนั้นก็ต้นไม้ ต้นไม้นี่ต้นไม้เหมือนกันลูกต้นไม้ไม่ให้ดูดต้นไม้ แกะยังไงล่ะต้นไม้แกะไม่ได้ ไหน ไม่เอา ไม่เอาจ้ะไม่เอานะ หนูเดินไปไหนหนูไปไหน น้ำใช่ไหม ยี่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 สกปรกไม่เอาลูกไปยี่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 ไม่เอาไปยี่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 เล่นไม่ได้ไป ยี่ยี่ไม่เอาสิถ้ายี่ยี่แปลว่าเล่นไม่ได้ ยี่ยี่ อะไรจ๊ะอะไรต้นไม้ใช่จ้ะต้นไม้ ใช่ต้นไม้ไป ไปดูต้นไม้ไหม ไม่ได้จ้ะ จ้ะ ต้นไม้หนูไปไหนหนูไปไหนเก็บอะไรต้นไม้เหมือนกันจ้ะต้นไม้ ไป ป๊าป๊าทำงานจ้ะ ป๊าป๊าทำงาน